รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ยิ้ม เกษตรกรยิ้ม เกษตรกรยิ้ม รอยยิ้มของเกษตรกร
เมล็ดพันธุ์ข้าวต้องเมล็ดพันธุ์ดีจากกรมการข้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรกรยิ้มนะครับอยู่กับผมจอร์จ ฐปนัทกับสาระความรู้ทางการเกษตรทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาบ่ายสามโมงสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี กดหมายเลขสามสิบสี่ครับและในช่วงแรกครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเกษตรกรคนเก่งในเขตปฏิรูปที่ดินที่ประสบความสำเร็จกับอาชีพเกษตรกรรมมีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้ที่ยั่งยืนว่าแต่เกษตรกรคนนี้เขาเป็นใครและเรื่องราวของเขาน่าสนใจสักเพียงใดไปติดตามได้เลยครับ
วันนี้พาทุกคนมาแอวเหนือที่สุดของประเทศไทย ที่นี่คือจังหวัดเชียงราย และวันนี้เรามีนัดกับพี่อริศรา เกษตรกรในเขตสปกที่เชียงรายค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูอริศราพลศรีเมืองค่ะ เป็นเกษตรกรในพื้นที่สปก.จังหวัดเชียงรายค่ะ
รู้มาว่าพี่อริศราเป็นนักรักใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ <laughs> เอ่อ เริ่มต้นด้วยก็คือหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของรักครอบครัวนะคะ แล้วก็ พอครอบครัวเสร็จปั๊บเนี่ยเราเราก็มีจุดมุ่งหมายก็คือในพื้นที่ของครอบครัวที่ดินของครอบครัวนะคะ แล้วก็แผ่นดินเกิดในเรื่องของสิ่งที่พ่อแม่รักหรือครอบครัวรัก ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นนักรักที่แท้จริง จริงๆแล้วเห็นพื้นที่ของพี่ร่มรื่นขนาดนี้ทำเกษตรอะไรบ้างคะ
พื้นที่ทั้งหมดนี่ก็คือจะเป็นเป็นป่าเป็นต้นไม้ที่จะมีพี่สาวที่เขาจะปลูกต้นไม้ต้นสักต้นอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็ก็ปลูกไว้แจมๆไว้บ้างจนกระทั่งเราก็คุยกับพ่อว่า พ่อเราจะเริ่มพัฒนาละเพราะว่าจริงๆแต่ก่อนเนี่ยจะอยู่ที่กรุงเทพยี่สิบปีสิบห้าปีก็ทำงานวงการบันเทิง ก็ทำเป็น costume designer ก็ มาเจอพ่อที่ไม่สบายพี่สาวไม่สบายคิดละเราต้องกลับมาอยู่บ้านเพื่อที่จะดูแลพ่อดูแลพี่ไม่คิดว่าตัวเองจะมาดูแลพื้นที่ในลักษณะอย่างนี้จนกระทั่งมาถึง ตรงจุดนี้ก็พูดคุยกับพ่อว่าจากป่าเนี่ย เราจะทำอะไรดีวันหนึ่งพ่อก็บอกว่าปู น้ำที่มาเนี่ยมันจะมาแบบชนิดที่แบบว่าไหลหลาก โอบโอบภูเขาเนี่ยทั้งสองทางเลย พ่อก็บอกว่า ให้เก็บน้ำให้ได้มากที่สุด ให้ดูแลพื้นที่ให้มันให้มันมีน้ำหญ้ามีได้แต่อย่าใช้ยาฆ่าหญ้า มันเหมือนกับว่าเราจะเข้าไปสู่ระบบของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า พ่อถามว่าชอบอะไร ชอบกิน กินอะไร ก็ ไม่ได้ไม่ได้ชอบอย่างเดียว แต่ชอบผลไม้ชอบอะไร ชอบอะไรที่หลากหลายอะ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นวนเกษตรใช่ไหมใช่ค่ะเพราะทีแรกไม่รู้คำว่าวนเกษตรคืออะไร <laughs> จนกระทั่งสปก.เขาบอกว่าวนเกษตรคือสิ่งที่พี่ทำสิ่งที่พี่ปลูกเพราะว่าพี่ไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพวกผลผลิตที่ได้จากในสวนมีการต่อยอดไหม แล้วเอาไปขายที่ไหนบ้างคะ
ตรงนี้เป็นเป้าหมายแรกเลยค่ะเพราะว่าการที่จะลงอะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งคือเรากินสองก็คือสามารถที่จะเอาไปแปรรูปขายได้ไหมเราก็เลยแปรรูปไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรจับแต่ละอย่างแต่ละอย่างเข้ามาแปรรูปเพื่อให้ได้อาหารเพื่อให้ได้เครื่องนุ่งห่มเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีความแตกต่างจากที่อื่นไม่ต้องไปแย่งซีนคนอื่นที่มีอยู่ที่คนชอบใช้อยู่ก็คือจะเป็นสบู่เจลรังไหมเราจะใช้วิธีสกัด วิธี เรียนรู้มาจากปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็มาทำสบู่ ที่ได้รับการรับรองทำอะไรก็ได้ที่มันปลอดภัยสำหรับตัวเองเพราะว่าจุดเริ่มต้นคือถ้าเราใช้ได้ดีคนอื่นเขาก็ดีด้วย ก็ชอบ ชอบทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อที่แบบว่าจะได้ให้ได้ชิ้นงานใหม่ๆเรื่อยๆค่ะ
แล้วพวกความรู้การทำเกษตรและการแปรรูปของต่างๆในสวน ใครเป็นคนสอนหรือพาไปดูงานคะ
เดิมทีแรกสปก.เชียงรายได้มีโครงการต่างๆ เช่นโครงการทฤษฎีใหม่เข้ามาพัฒนาเข้ามาส่งเสริมให้กับเกษตรกรในเขตพื้นที่อำเภอเชียงของค่ะ และด้วยพี่อลิสลาเป็น เข้าร่วมโครงการทฤษฎีใหม่ และจากการที่เราได้เยี่ยมชมในพื้นที่ของพี่อลิสลาเนี่ยก็ทำให้เห็นถึงความตั้งใจ ในการที่จะพัฒนาพื้นที่ แล้วก็เห็นว่าพื้นที่ของพี่อลิสลาเนี่ยเป็นมีการปลูกป่ามี การทำกิจกรรมในพื้นที่ที่หลากหลายค่ะ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจในการที่พี่เขาเนี่ยร่วมพัฒนา อาชีพให้กับ ทางหมู่บ้านค่ะ เราเลยนำโครงการ วนเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินมาส่งเสริมให้กับพี่อริศราค่ะ ซึ่งพี่อริศราเนี่ยได้เป็นครูต้นแบบให้กับเกษตรกรในโครงการวนเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นผู้ เป็นวิทยากรให้กับเกษตรกรในโครงการขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองค่ะ
และนี่คือแหล่งอนุรักษ์พืชพันธุ์นานาชนิดของพี่อริศรา จะเรียกว่าเป็นขุมแผ่นดินทองคำก็ว่าได้ เพราะพืชทุกชนิดมีคุณค่า จะนำมากินเพื่อเป็นอาหาร เป็นยา หรือต่อยอดพัฒนาเป็นสินค้าต่างๆ เพิ่มเงินในกระเป๋าได้ง่ายๆจากของในสวน และนี่คือนักรักวนเกษตร พี่อริศรา เกษตรกรในเขตสปก.เชียงรายค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรวังม่วงจังหวัดอุบลราชธานีเป็นกลุ่มที่มีจุดเด่น คือการผลิตผ้าฝ้ายที่ได้รับสืบทอดวิชาความรู้มาจากปู่ย่าตายาย เป็นการผลิตผ้าฝ้ายที่ลงมือทำเองตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกฝ้าย ทอฝ้าย จนสำเร็จออกมาเป็นผ้าฝ้ายลวดลายสวยงาม นอกจากการปลูกฝ้ายทอฝ้ายแล้ว กลุ่มยังได้มีการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสาน ซึ่งสร้างรายได้ให้กลุ่ม ทำให้สมาชิกภายในกลุ่มมีอาชีพและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จุดเปลี่ยนที่ทำให้ มาทำเกษตรผสมผสาน นะครับ คือสร้างแนวคิดมาก่อนว่าที่ดินสปก.ที่พวกผมมีกันอยู่หลายๆคนในหลายกลุ่มนะครับ ที่มานี้เป็นที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่า นะครับ พอดีสปก.ก็มาให้คำแนะนำมาให้คำแนะนำในการแบบว่าเออเราต้องปลูกต้นไม้ป่าไม้กินผลไม้อะไรเสริมขึ้นมามั่งในพื้นที่ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ไม้เศรษฐกิจก็ทำให้มาเปลี่ยนเป็นเกษตรผสมผสาน รายได้ตัวนี้คือ ฝ้ายนะครับ การทำฝ้ายการทำแปรรูปจากฝ้ายมาเป็นรายได้หลักๆของที่จะมาทำจุดนี้ นี่คือทำทำเสริมขึ้นมาทีหลังนะครับทำเสริมขึ้นมาทีหลังจากการทำฝ้าย เพราะว่าฝ้ายได้การสนับสนุนมาก่อนแล้วนะครับ จากทีมงานของสวก.ออกมาให้คำแนะนำมาดูแลแล้วก็ มาหาตลาดให้ด้วย
และนี่ก็เป็นเทคนิคเคล็ดลับนะครับที่เกษตรกรคนเก่งได้นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าจะมีทีเด็ดอะไรรอคุณผู้ชมอยู่เดี๋ยวกลับมากับเกษตรกรยิ้มครับ